ดอกไม้มันก็ได้นะ สติกกงสติกเกอร์ได้ค่ากาแฟบ้างอะไรบ้าง เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวขอไล่ดูก่อนว่าเพราะคุยกันเยอะมากกว่าจะเบ็ดเสร็จ เนี่ย
มามาตบเลยไหมมาเต็มเลยไหม
มาตึมเลยนะ โอเค น่ารักคุณจูจ้ากับคุณกา <laughs> หลายคนบอกก็บอกให้เคาะหัวใจก็เคาะแล้วไงสติกเกอร์ก็เอา คนนี้บอกสวัสดีค่ะครูดา นะ เอาตรงสรุปสั้นๆนะ เพราะเดี๋ยวจะรอเอ่อเดี๋ยวเขาจะส่งคุณไดโนเสาร์นะ เดี๋ยวคุณไดโนเสาร์จะส่งว่าเขาเขียนยังไงเขาถึงได้เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณไดโนเสาร์ส่งมาเมื่อวานนี้นะ บอกว่าขอบคุณครูดา และผู้ช่วยครูดามากๆนะคะ วันนี้หนูได้เซ็นรับเช็คจากทางประกันแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขียนและความรู้ทั้งหมด มาจากการศึกษาคลิปของครูดา ตอนแรกก็ถอดใจแล้วล่ะค่ะ ตามหาคนขับก็ไม่ได้เขาบล็อกเราทุกทางเลย ต้องตามเองประกันไม่ใส่ใจ ตำรวจก็ไม่สนใจ หนูเป็นนักสืบ ไปแกะรอยจน เจอคนขับ หนูเรียกร้องไป หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ บาท ประกันไม่ต่อสักบาท และปัดเพิ่มให้เป็น หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้าหนูไม่ศึกษาจากครูดา หนูคงไม่รู้ว่ามันเรียกร้องได้ ครูดาช่วยดูประกันสองบวกรถเก๋งให้หนูหน่อย หนูจะทำกับครูดาอ้า บุญภาวาสนาส่งทำดีก่อนเห็นไหมคะ แล้วเดี๋ยวผลตอบแทนจะมาเอง ลูกค้าครูดามาแบบนี้ละคะ เราให้ก่อนให้ด้วยหัวใจไม่ได้หวังผลตอบแทน แต่ผลตอบแทนก็มา เพราะคุณรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเวลาชนตึงขึ้นมา แล้วเราซื้อประกันกับคนที่หนึ่งให้ความรู้เราไม่ได้เลย ให้ข้อมูลเราไม่ได้เลย ตอบอะไรเราไม่ได้เลย ประกันไม่ช่วยอะไรเราเลยสักอย่างหนึ่ง มันปวดตับแค่ไหน เนี่ยเนี่ยเขาถาม แล้วก็ก่อนหน้านั้นที่ถามมาเขาไม่มีความมั่นใจเลยนะคะ ก่อนหน้านั้นบอกหนูงงมากเลยค่ะ หนูโทรแบบเนี้ย
ไม่มั่นใจขนาดนั้น
เขาไม่มั่นใจถึงขนาดแบบนี้นี่ตั้งแต่แรกนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆเรียกได้ เพราะทุกคนไม่มีใครบอกแล้วว่าไม่มีใครชนกันทุกวัน ไอ้คำพูดที่คุณบอกว่าก็มันไม่เคยชนน่ะมันเป็นครั้งแรกทุกคนครั้งแรกหมดนั่นแหละ โดยเฉพาะเคสใหญ่ๆครั้งแรกหมดนั่นแหละคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคน หลายคนคงคิดว่าอุ้ยน้องน่าจะเก่งมากๆเลยนะ เรียกเท่านี้ประกันยอมไม่ต่อสักบาทแถมปัดขึ้นให้อีก คุณมาดูค่ะ ตั้งแต่แรกที่เขาคุย สวัสดีค่ะ หนูดูคลิปครูดามาหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะ เอกสารกำลังพร้อมเขียนแต่หนูไม่เข้าใจว่าค่ารักษาเบิกไปแล้วโรงพยาบาลวันที่สอง สองแสนกว่าเราสามารถเรียกค่ามูลละเมิดได้อีกไหมคะเพราะยังไม่จบการรักษาเลยค่ะ หนูไม่เข้าใจตรงที่ถ้าเบิกพรบไปแล้วแปดหมื่นแล้วเราจะเบิกได้อีกไหมคะ คือเขาวุ่นวายใจมากเนี่ยเอกสารผ่านไปหมดแล้วนั่งศึกษาเนี่ยเนี่ยนั่งศึกษาจากคลิปครูดาอยู่เห็นไหมเห็นไหมเขาส่งส่งรูปมาให้ดูว่าเนี่ยเขานั่งศึกษาเนี่ยเขานั่งศึกษาคลิปครูดาอยู่แล้วก็นั่งเตรียมเอกสารคุณเห็นไหม ก่อนที่คนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จได้เขาต้องพยายามไหมคะ ทุกคนดูนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าหนูงงค่ะ หนูโทรไปครูดาก็ไม่รับสาย <laughs> ติดสายอยู่ไง ค่ารักษาพยาบาล ถ้ามันเกินแปดหมื่นแล้วเราสามารถเขียนมูลละเมิดได้อีกไหมคะ หนูฟังหนูก็หาคำตอบไม่ได้ค่ะ ทีนี้นะคะก็มีแอดมินบอกว่าเราเรียกร้องได้ตามจริงตามมูลละเมิดถ้ามาเกินวงเงิน แปดหมื่น คู่กรณีของเราเขามีประกันภาคสมัครใจภาคสมัครใจก็จะมาจ่ายแทนตรงส่วนเกินตรงนั้นแต่ถ้าเขาไม่มีเขาก็ต้องจ่ายเองเนี่ยเขาก็ส่งมาบอกว่าเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะหนูแอบกลัวๆค่ะกำลังเขียนอยู่เลยค่ะอ่ะก็ส่งกำลังใจให้แอดมินก็ส่งกำลังใจให้นะแต่คู่กรณีไม่มาค่ะรอแล้วรออีกคุณดาคะถ้าการรักษาวันนั้นเนี่ยประกันบอกเกินวงเงินเราสามารถเรียกร้องได้อีกไหมคะคือเขากังวลไปหมดค่ะเขากลัวไปหมดอืมทีนี้หนูไม่หนูไม่แน่ใจเลยค่ะว่าบอกไปว่าจะใช้วงเงินค่ารักษาครบแล้วเขาบอกแค่นี้อืม คู่กรณีก็ไม่รับสายหนูเลยค่ะอืม ทั้งไลน์ทั้งเบอร์ก็หายไปเลยค่ะอ่านก็ไม่ตอบ รู้แค่ว่าเขามีประกันชั้นสามค่ะครูดาอืม ทีนี้ ถ้าทำชั้นสามอันนี้แอดมินก็ไปตอบนะวงเงินของเขาก็คือ ห้าแสน บาทรวมพรบอีก แปดหมื่น ก็ ห้าแสนแปดหมื่น น่าจะยังไม่เกินนะค่ารักษาที่โรงพยาบาลหนูหมดไป สองแสน กว่าแล้วค่ะแต่วันนั้นประกันพูดไม่ค่อยโอเคเลยค่ะ อืมส่วนใหญ่ก็อย่างนั้นแหละเออถ้าแบบนี้หนูจะติดต่อคนชนก็ไม่ได้ทำไงดีคะ ศึกษาคลิปครูดามาสามอาทิตย์แล้วค่ะ <laughs> เอกสารหนูครบและแน่นมากจากการฟังครูดาทีนี้ แอดมินก็เลย test ว่าอ่ะอ่ะมูลละเมิดเรียกไม่ได้แค่ค่ารักษาพยาบาลถ้าสมมุติว่าเราเจอคู่กรณีบอกมาแบบนี้คุณจะตอบยังไงแอดมินก็ test นะเขาบอกว่าหนูก็จะให้เขาดูเอกสารค่ะแล้วก็จะแจ้งเขาไปว่าหนูเสียอะไรบ้างและพวกหนูทนทุกข์ทรมานจากเหตุการณ์ครั้งนี้ยังไงบ้างคุณพี่ว่าหนูควรตอบอย่างนั้นไหมคะ คุณเห็นไหม ที่เขาขอบคุณมาทั้งครูดาแล้วก็ขอบคุณผู้ช่วยนั่นแหละค่ะครูดาเสียงแหบแล้วนั่นแหละ ทำเสียงกระซิบไงคะอยู่ในร้านกาแฟเสียงดังไม่ได้ค่ะครูปุ้มเนี่ย เนี่ยแต่เรื่องคำตอบหนูอาจจะไม่ได้เก่งมากแต่หนูนั่งดูทุกวันนะคะเนี่ย ทีนี้แอดมินก็ไปตอบว่าการเขียนเก่งก็เหมือนค่าจ้างให้ครูดาเขียนนั่นแหละครูดาเลยไม่รับจ้างเพราะจริงๆแล้วมันอยู่ที่คำตอบคำโต้แย้งไม่ใช่คำเขียนต่อให้คุณเขียนไปแค่ไหนถ้าประกันไม่อ่านจบ แล้วทีนี้ต่อให้คุณมาจ้างครูดาเขียนให้สมมุติว่ายื่นไปประกันไม่อ่านแล้วคุณพูดไม่เป็นคุณไม่ได้เขียนเองแล้วใหญ่เลยค่ะเรียกไม่ได้จบเลยครูดาถึงบอกว่าไม่ต้องมาจ้างครูดาค่ะเอาความรู้ครูดาที่ที่มีเอาให้ไปเลยให้ไปฟรีๆด้วยไม่เคยเรียกร้องอะไรจากใครและให้โคตรละเอียด ถ้าคุณมองว่าครูดายังให้ไม่ละเอียดอีก คุณไปหาที่อื่นได้เลย นะคะ ทีนี้ขอบคุณนะคะพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไปศึกษาอีกค่ะน่าจะพอมีเวลาค่ะคุณดูความตั้งใจเขานะ จนวันเมื่อวานเนี้ยเขาอัปเดตมาล่าสุด เขามาขอบคุณครูดาและผู้ช่วยของครูดาวันนี้หนูได้เซ็นรับเช็คจากทางประกันเรียบร้อยแล้วประกันไม่ต่อสักบาทแถมปัดขึ้นให้อีก เพราะความตั้งใจไหมคะเขาดูมาเป็นสามอาทิตย์และใครก็ตามที่โทรมาถามครูดาแล้วบอกว่าไม่เข้าใจเลยค่ะฟังไปกี่รอบรอบเดียว แล้วคุณเจ็บคุณทนทุกข์ทรมานขนาดนั้นใครจะไปช่วยคุณได้ในเมื่อคุณยังไม่ช่วยเหลือตัวเองเลย บางคนให้ไปดูให้ไปฟังขี้เกียจฟังค่ะครูดาอธิบายให้หน่อยได้ไหมคะครูดาบอกว่าต่อให้ครูดาอธิบายคุณชั่วโมงนึงค่ะเดี๋ยววางหูปุ๊บก็ลืมค่ะไม่ได้ประโยชน์อะไรค่ะ คุณดูคุ้มค่าไหมน้องไดโนเสาร์อย่างน้อยก็เรียกได้เกือบสองแสนคุ้มไหม คุ้มไหมกับสามสามอาทิตย์ได้เงินสองแสน เนี่ยได้เช็คแล้วเนี่ย ปรบมือให้น้องไดโนเสาร์ค่ะแล้วเดี๋ยวน้องไดโนเสาร์เขาจะเขียนว่าเขาเขียนรายละเอียดไปยังไงบ้างโอ้เยอะมากเลยที่เห็นนะเดี๋ยวเขาจะถ่ายให้ดูแล้วเดี๋ยวครูดาจะมารีวิวอัปเดตของน้องไดโนเสาร์ให้อีกทีโอเคไหม รอนะจ๊ะ นี่คือเคสจริงทั้งสิ้นบอกแล้วว่าของครูดานี่คือ everything จิงกาเบลเยอะไปหมด